10มาตัวสุดท้ายเองมึงต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยคือแบบว่าลีลาขนาดเนี้ยต้องมาละ ปากมาครับ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
จ้าวันนี้มาพบกับจอร์จนิ้วรวนแล้วก็เว็บเป๊ะปิ๊กอีกเช่นเคยไอ้สัสครั้งที่แล้วคือ PG เขาปิดใช่ไหมแล้วก็เลยไปเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้วันนี้ค่าย PG เขาเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่าวันนี้อยากไปเล่นไอ้พูดอะครับคือแบบว่าเวลาเล่นพูดเนี่ยคือผมไม่เคยจะเสียอะครับผมก็อยากจะเสียเต็มที่แล้วอะครับน้องๆหนูๆ เฮ้ดูมันต้อนรับกูไอสัตว์ไม่รู้ซะแล้วว่าวันนี้ชะตามึงจะขาดไอเฮียวันนี้กูจะมาแดกตังมึงโอเคแล้วเล่นงบ 5,050 คือ100นี่ไม่น่าไหวงั้นเอาประมาณ40ละกันไปลุย เพราะว่าถ้า100เนี่ยกดไม่กี่ทีมันก็ไปหวันแล้วปะวะ เอ๊ะแต่กูลืมไปเกมเนี้ยมันแบบว่าเข้าใจไหม คือหน้ามันได้ไวอ่ะมันไม่ได้แบบลดเร็วอะครับคือมันได้เยอะอ่ะมันได้ไวมันได้ตลอดอ่ะถ้าเราเล่น100มันก็คุ้มอยู่นะ ถ้าเล่น100เนี่ยแป๊บเดียวมันก็คืนทุนเว้ยเข้าใจป่ะมันไม่ได้ลดพรวดทีเดียวเว้ยหรือเล่น100ดีวะเล่น100แล้วกันนะตัดสินใจแล้วลุย ก็ยาวไปครับพี่พี่น้องๆหนูๆอ๋อเล่น100เป็นไงได้140มันโคตรจะคุ้มเลยค่ะครับพี่พี่น้องๆหนูๆอ๋อไปเดี๋ยววายมาแล้วอะครับ แต่ได้เฮียอะไรนิดเดียวเองถ้ากูได้เบียร์นะกูรวยเห็นไหมเบียร์แม่งเลี้ยงโคตรเยอะเลยอะครับแต่มันไม่ได้ มา15 บาท20 บาทอ่ะ กูเล่น100นะครับ อ่ะ อีก5 บาทก็คืนทุน อ่ะกูได้มาอีก100นึงแล้วคืนแล้วเห็นปะคือมันคุ้มเว้ยถ้าเราไปเล่นน้อยๆเนี่ยมันไม่น่าคุ้มว่ะกูว่า ฮะ ลืมไปเลยว่าเกมพูดเนี่ยมันได้บ่อยหน้าสล็อตมันได้บ่อย มันไม่เหมือนไอเกมที่แม่งแบบโกงกินประเทศชาติเหมือนประยุทธ์เสียควาย <laughs> คือแม่งแบบว่าเสียตังค์ไปรัวๆอะ ไปลุย เนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวกดไม่กี่ตัวเนี่ยคืนทุนนะเห็นป่ะแต่ไม่ได้คืนงบนะคืนทุนที่แบบว่าเล่น100เข้าใจป่ะ โอเคแต่ถ้าเราได้ scatter เฮียอะไรมาเนี่ยก็คือแบบว่ารวยเพราะว่า100ยังไงก็คือโบนัสแตก มา ยาวไป10 บาท <laughs> แต่กูหวังนะวันนี้ผมหวังนะครับพี่ๆน้องๆหนูๆคือผมหวังคือแบบว่า ได้ scatter สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเข้าใจอะ อ๋อ เอามาดิไง120โอ้โห ครั้งนี้ได้เป็น380ไปแล้วอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆมันไม่คุ้มยังไงอะฮะ มันไม่คุ้มอะก็คืองบตอนนั้นเราลดรัวๆแต่เรากดมานานแล้วเห็นปะกดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะเว้ยเล่น100อะ คือมันก็ต้องลดบ้างแหละแต่แบบว่าถ้าเราได้ scatter อะคือนี่เรามาเสี่ยงกับ scatter อย่างเดียวเลยนะเนี่ย อีก15 บาท กูว่ามันไม่เล้าใจเท่าไหร่ขอเพิ่มไป200แล้วคือ เข้าใจป่ะคือแบบว่าอยาก entertain น้องๆหนูๆนะครับพี่ๆก็คือแบบว่าก็เพิ่ม200ครับมาดูกันว่ามันจะลดไวเหมือนน้ำหรือไม่นะครับ ก็ไวอยู่นะ เหลือ2,000นะครับพี่ๆน้องๆหนูๆโอ้โห ไอสัตว์กูคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยเล่น200อะครับ ฮ่า หายใจไม่ทั่วถึงเลยตอนนี้ ยังไงดีอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆ240มาครับ โอเค ก็คืนมันอีก1,000ก็ยังดี scatter มาหน่อยเถอะขอทีนึงขอตัวเดียวตัวสุดท้าย ขอตัวสุดท้าย1,320ปาตัวสุดท้ายเองมึงต้องมาแล้วจังหวะนี้คือแบบว่าลีลาขนาดไหนต้องมาละ ปากมาครับโอ้โหขอ1ได้ถึง2พระเจ้าแถมได้เงินอีก2,380ไอเฮียเลข200นี่แม่งคุ้มจัดจัดไปลุยครับพี่ๆน้องๆหนูๆ โอเค17ตามาดูดิ17ตามึงจะให้กูเท่าไหร่ หรือมึงจะหลอกล่อซื้อกูให้แบบกูดีใจเล่นๆมา180แลกมาแล้วเข้ากระเป๋าไป1ดอก รู้สึกมันแผ่วหรืออะไรยังไงอยู่นะเนี่ย มาอีก160ผมก็ชอบเลยครับ scatter ของพูดเนี่ยเห็นไหมมันคูณข้างๆเนี่ยคูณ3คูณ4คูณ5ไปเรื่อยๆนะทุกดอกที่เราได้มันก็คูณไปเรื่อยๆครับแม่งโคตรดีแม่งโคตรแจ่ม โอเคลุยไปต่อกันเลยครับยาวๆ800ไปแล้วอะครับ ก็คิดหนักอยู่นะ คือแบบว่ามันได้น้อยเกินไปหรือเปล่าคิดหนักดีนะแต่ถ้าเท่าทุนหรือคืนทุนก็พอแล้วผมรู้สึกว่าแบบว่าถ้าผมไม่ได้เยอะตามที่แบบคาดหวังไว้ผมก็จะเลิกก่อนนะเพราะว่าแบบว่า แต่มันได้เยอะอยู่นะมันจะ10,000แล้วเนี่ยก็คือกำไรเรา จะ5,000แล้วอะ พองบเราเริ่มที่5,055 บาท ฮะ กำไรมาแล้วเห็นไหม คูณไปโอ้โหคูณ9อ่ะคูณ10แล้วยังไง ขอแบบเน้นๆมันๆอ่ะอยากมันๆอ่ะ เอาอีกแล้ว ลดไวอีกแล้วนะคูณ10 4,800มาดิ มาดิ เป็นคูณ11แล้วอะครับ อะไรครับเนี่ย 4,800นี่รางวัลก้อนโตแล้วเหรอ ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม 3รอบสุดท้ายคูณ11มึงยังไม่ให้กูเลยอ่ะ แต่กำไร 10,000 นะครับวันนี้ก็คือว่าแบบ กูตัดใจละ1รอบสุดท้ายคือไม่เคยจะได้ โอ้โห5รอบสุดท้ายคูณ11ไม่ให้กูสักดอกนะแต่ก็บวกกำไรมา 10,000 นะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับวันนี้ฮะดีกว่าเสียคิดง่ายๆเล่นแบบกำไรน้อยกำไรมากแค่ไหนก็ดีกว่าเสียครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุบุจุบุ